ขาไส้กรอกก็ตะเตรียมพร้อมที่จะไปขายสำหรับเช้านี้ ออกจากบ้านมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
กำลังออก
กำลังออกก็ประมาณนี้เนาะ 9 โมงกว่าๆ เกือบ
9 โมง 9 โมง
9 โมงแล้ว 9 โมงกว่าแล้ว ออกมานี่ 9 โมงกว่า
เป็นกิจวัตรประจำวัน ขายทุกวันอ่ะเนาะ
9 โมง 51 แล้ว
เว้นแต่เจ็บไข้ได้ป่วย
9 โมง 51
ครับ พร้อมเนาะ
ครับ
โอ้ย เราจะไปที่ไหนยังไง เดี๋ยวตามพ่อค้าไส้กรอกไป ไป วันนี้ผมตามวิถีพ่อค้าไส้กรอกของคุณลุงคุณป้ามา จุดที่คุณลุงคุณป้าจะมาขายจุดแรกหลังจากออกจากบ้าน ก็ที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองแคน บ้านหนองแคน หนองไผ่ล้อม สำโรงทาบครับ หลังจากมาจอดตรงนี้ก็เตรียมวัตถุดิบพร้อมที่จะขาย
เอาจังซั่นมันสิบ่ถืกนะ หาวิธีเอาเด้อ ถุงเงินเด้อ ครับ เงินน้องสิ บอกกันนะ งานหลายตาย จะงานยังไงยังไง เพราะปวดหัวกับงานวันเว้นวันแบบนี้ จักงานนี่ยังกับเก็บจักรับงานยังกับ งานเสียเงิน งานเงิน มีงานเสียเงินทั้งหมด
ก็
ลุงวันนี้เตรียมมากี่ชิ้น เตรียมเยอะไหมวัตถุดิบ
วันนี้เท่าไหร่ 1,400 เหรอ
1,400 วันเนี้ย
ครับ 1,400
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน 1,600
เกือบหมด
ครับ
เหลือเยอะไหม
มันเหลือ 10 กว่าไม้
อ๋อ 10 กว่าไม้เท่าไหร่ 1,600 แล้วออกจากบ้านตอนเช้า ตำแหน่งที่ขายจุดขายตรงไหนตรงไหนหลายที่ไหม
ก็ไปส่วนมากก็ไปสังฆทาน แล้วก็ไป งานศพงานอะไรมีงานก็ไปนะแต่ต
อ๋อ อ๋อตามจุดไหนมีงานก็ไปนะ
อนเย็นจะขายอยู่หน้าสถานีรถไฟ
ตอนนี้รถไฟสำโรงทาบเนาะ
ครับ ครับ
แต่ตอนเช้าจุดหลักๆส่วนมากจะมาที่นี่
มาที่นี่แล้วก็ถึงจะเดินไปทางอื่นนะแล้วออกทางอื่นถ้ามีงานนะ
หน้า ก็มีหน้าโรงเรียนบ้านหนองแคนแล้วก็
ครับ ครับ
หน้าสถานีรถไฟสำโรงทาบตอนเย็นช่วงเย็นช่วงเช้าหน้าโรงเรียนบ้านหนองแคนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่แน่นอนไปตามจุดที่มี ผู้คนมีงานมีการ งานบุญตรงไหนงานศพงานอะไรก็ไปนะมีผู้คน
ครับ วันจะเลิกยากนะ
ทำเองหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ทำเองหมดทำแล้วก็ออกมา
ทำเองเหรอ
ใช้เวลากี่ชั่วโมง วันหนึ่งทำ
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง วันต่อวันเลยใช่ไหม
ครับวันต่อวันขายวันต่อวัน
หมด 1,500 ลูก
ครับ
1,600 ลูกนี่วันต่อวันเลย
ครับ ครับวันต่อวัน
นี่แหละครับท่านผู้ชมจะได้กินของสดใหม่ก็ต้องอย่างนี้ วิถี ลงพักนี้ตลาดเป็นไงบ้าง
นะ
ตลาด ลูกค้าลูกค้าเป็นไง
ครับ ตลาดมันก็พอได้นะพอได้ ก็จะขายช่วงเย็นนู่นนะช่วง4 โมง 5 โมงเย็นนู่นจะขาย
แต่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันแล้วนะ
ครับไม่ต่ำไม่ต่ำ
พัน
พัน
ลูกหรือพันไม้
พันลูก
พันลูกนี้เป็นกี่ไม้
พันลูกก็
500 ไม้นะ2 ลูกต่อไม้ใช่ไหม
ครับครับ
500 ไม้ โหก็เยอะนะแต่ว่าก็ขายได้เพราะว่า ไอ้คู่แข่งก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มั้ง
ไม่ มีมาแข่งลูกเล็กมาแข่งก็อยู่ไม่ได้ <laughs> ก็มาหลายเจ้าแล้ว
มันเป็น คนขายไส้กรอกคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้เขามาขายอยู่ละแวกอำเภอสำโรงทาบก็ หลายปีหรือยังครับ
ปี
ปีกว่าแล้ว
กว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ปีกว่า
ว่าแต่มา
แล้วเมื่อก่อนตอนนี้มา
ก่อนขายอยู่ห้วยทับทัน หน้าเซเว่นใหม่ห้วยทับทัน
อ๋อ
ก็ขายอยู่นั่นทุกวัน
เมื่อก่อนขายลูกชิ้นเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อน
ครับเมื่อก่อนก็ไก่ย่างพอไก่ย่างโควิดดังก็ลดจากไก่ย่างก็มาทำไส้กรอก
ทำไส้กรอกขาย
ที่ห้วยทับทันนี่เหรอ
ครับ
มาทำข้าวแกงขายทำข้าวแกงขายก็ มาทำไส้กรอก
ผมว่าไอ้ขายตัวนี้น่าจะสบายใจกว่านะ
ครับมันสบายใจกว่า
ขายไปพักผ่อนไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย
ครับ ครับ
วันนี้1,400 ลูก
ครับ400
1,400 ลูกก็ เป้าหมายเมื่อวาน 1,600 เหลืออยู่10 กว่าไม้ วันนี้ 1,400 น่าจะหมดนะ
ครับ
เมื่อวานนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแคนไป ทัศนศึกษาด้วย ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งแต่วันนี้นักเรียนมาเรียนปกติแล้ว
เป็นหมูวุ้นเส้น
วุ้นเส้นผสมหมูเนาะ
ครับ
เส้นผสม
ไม่ได้ใส่ข้าว
อันนี้เฮียเบี้ยวก็การันตีความอร่อยเพราะผมกินประจำอยู่แล้ว ความอร่อย แน่นอนการันตีได้เลย เอ๊ะมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อลูกค้าเขาอยากสั่งอยากอะไร
อ๋อ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมขอเบอร์หน่อย
เบอร์ก็เบอร์ 098
098
572
572
4584
4584ครับเบอร์นี้ท่านใดที่อยากจะโทรสั่งจองล่วงหน้า แล้วก็ทราบพิกัดว่าอยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็มารับได้เลย ครับ
ทำไมไกลเกินไปวิ่งไปส่งก็ได้
ตอน เออใช่ <laughs> ถ้าไม่ไกลก็วิ่งไปส่ง <laughs> อืม อร่อยอร่อยแน่นอน ผมกินอยู่บ่อยๆวันนี้ยังไม่ได้ประเดิมเลยใครเนาะจะมาประเดิมเพราะวันนี้ตอนเช้าเพิ่งออกมาตั้งร้านออกจากบ้านมาก็9 โมงกว่าจะถึงนี่ก็แวะซื้อติดเตาติดอะไร 1,400 ลูก หมดแน่นอนเมื่อวัน1,600เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าไม้นิดๆ10 กว่าไม้ก็30 ลูก ประมาณนั้นเอง
ช่วงเทศกาลวันละ2,000 กว่ายังไม่อยู่
<laughs> เทศกาล2,000 ไม้ใช่ไหม
เจ้า
โอ้
เข้าช่วง5 โมง 6 โมงเย็นนี่สถานีรถไฟที่เข้าคิวแล้วยืนรอแล้วแถว
2,000 ไม้นี่4,000 ลูกเนี่ย
อ้าว
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
ช่วงงานบวชบ้านแค่บ้านตั้งแต่ เอาไม่ทัน
บ้านแค้น
วัตถุดิบอะไรหลายอย่างเนาะ อะไรก็ มาตั้งก็10 โมงอะไรอ่ะ10 โมงตะ
มาจากจันทร์ โหคนเขาเคยกินแล้วก็บอกเขาไปทั่วๆเลยว่าอร่อยอร่อย ซื้อแล้วซื้ออีก
ใช่อร่อยอร่อย
ก็ว่าแต่แอมแอมแอมนะภาษา
อร่อยซื้อแล้วซื้อแอมแอมแอม
แอม
ผมก็ฟังแล้ว
แอมแอมแอม
แอม
แต่กรอบเจ้านี้แอม
รู้ความหมายแล้ว
ฮะ
รู้แล้วใช่ไหมอยู่นานก็รู้อะเนาะ
เริ่มรู้แล้วครับเริ่มรู้แล้ว
แอม
แอมแอมแอม
เขาก็ว่าแอมแอม
คำว่าแอมภาษาสวยก็
ว่าอร่อย
แอมแปลเป็นไทยก็คืออร่อยครับ
เออ
อร่อย
ภาษาสวยบอกแอมนี่
แอมเขมรก็จะงันมั้ง
เออ เออ
เอออร่อยจะงัน
งามงาม
ว่าแอมแอมแอมเขาว่าเขาคุยกันแล้วบอกเขาได้ยินเออเขาพอเขาบอกกันเขาก็มาซื้อกันรู้เราว่า
ภาษาสวยก็แอมแอมแอม เนี่ยทางนี้เขาก็มาถาม ทางนี้เขาก็มาถามหนูอยู่ว่าเขาพูดอะไรนี่เขาพูดอะไรนี่ <laughs> แต่ว่าเขาพูดมาบางคำหนูยังไม่รู้
ขายทุกวันเนาะ
ครับทุกวันถ้าฝนไม่ตก
ทุกวัน
ถ้าฝนตกเช้าก็ทำไส้กรอกไม่ได้ก็ไม่ได้ขาย
อืม <laughs>
ถ้าฝนไม่ตกตอนเช้าขายทุกวัน
เตรียมวัตถุดิบอยู่บ้านนี้เอาเตรียมช่วงไหนช่วงกี่โมง
ตี 3
ตี 3
ครับตี 3ตี 3ก็วิ่งออกไปรับของ
อืม
ไปรับ
โอ้แสดงทำสดๆเลยสิ
ก็ทำมาทำเสร็จก็ ประมาณโมงกว่าๆเกือบ2 โมง
อืม
นะ
พอ9 โมงกว่าๆก็ออกมา
ครับครับ
โดยหลักๆนะถามจริงโดยหลักอะ จุดพิกัดที่มาขายหลักๆก็คือจุดหน้าโรงเรียนบ้านหนองแคน
ครับที่นี่ครับสถานีรถไฟตอนเย็นครับสถานี
สถานีรถไฟ ที่อื่นส่วนมากก็แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่จังหวะมีงานก็ไปมีงานไป
อ๋อมีงานตรงไหนมีคนผู้คนเยอะๆก็
ครับครับ
ไปขาย
ไป ไม่มีงานก็จะจุดยาจุดหลักก็ที่นี่ตอนเย็นจะอยู่หน้าสถานีรถไฟ
แล้วตอนเย็นได้นอนกี่โมง
ตอนเย็นบางทีก็3 ทุ่ม3 ทุ่มกว่ากับ4 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าเพราะคนมันจะมีช่วงค่ำนะ จะขายอยู่นั่นจากประมาณ4
อืม
โมงเย็นถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มนี่นะ
อืม
ขายแค่หมดรถหมดรถ หมดรถตู้หมดรถไฟนะ
ก็ถือว่าการเตรียม วัตถุดิบอะไรก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายใช้สบายสบายเนาะ
ครับไม่ได้ ครับใช้สบายไม่แต่ไปรับของสำเร็จเข้ามาทางงานไส้ก็ไส้หมักเกลือหมูก็หมูบดนี้นะ
อืม
เครื่องแล้วก็ผักจากก็ซื้อตอนเช้ามืดเนี่ย
ด้วยวัยของเราในขนาดนี้ก็โอ้ยนอนไม่กี่ชั่วโมงหรอกวันๆใช่ไหม
ครับ ครับ
4 ชั่วโมงก็อิ่มแล้ว
ครับ
ผมบางวันต้องตื่นตี 3 <laughs> ตี 2ก็มีเมื่อคืนตีสอง
โอ้ยเที่ยงคืน
ผมมาเตียงเมื่อคืนตื่นเที่ยงคืนตื่นแล้วมันก็นอนไม่หลับนะ
อืม
พอนอนไม่หลับพอทำตะดึกยุงก็หลาย ทำตะดึกนักก็ยุงก็หลาย
ถ้าช่วงงานแต่ว่ามีงานตรงไหนเนี่ยต้องรีบลุกแต่ดึกเลยแหละ
แต่ว่ามีงานถ้าทำเยอะๆเร่งๆต้องลุกทำตั้งแต่ดึกเลย
อืม
ร้าน เปิดก็ต้องวิ่งไปรับของมาทำเลยทำหลายนะ
อืม
แล้วได้เวลาออกเที่ยวอีกแล้ว
เที่ยวแล้วเที่ยวละครึ่งวันเรา เอาไว้สองไม้เลย สุกยัง
ถูกยัง
มีสุกบ่
โอ้ลูกค้าประเดิมรายแรกมาแล้วครับ ท่านผู้ชม
แป๊บนึงก็สุกแล้วแหละ
ประเดิมสองไม้แรกโอ้สวัสดีครับนักเกิด
สวัสดีสวัสดี
โอ้นักเกิดก็มา
เดี๋ยวให้มันคิด
ณดิตก็มาครับสวัสดีเด้อณดิต
ก่อน
สวัสดีครับผม
ไม่หนีหรอก
ครับผม
วันนี้จะพา มาวิถีชีวิต ของนักแก่
มาดูพ่อค้าไส้กรอกหน่อย
เออ
ตามวิถีพ่อค้าไส้กรอก อากาศวันนี้ไม่ร้อนเนาะเย็นสบาย
เออไม่ร้อน
ผมตามตั้งแต่เช้าผมไปนอนรอตั้งแต่ตี 5พอพ่อค้าก็จะออกว่าผมจะมานี่
<laughs>
<laughs> รอแล้วนะก็จริงๆก็คือผมไม่ได้นัดแนะอะไรแกหรอกผมขับรถมากลางทางก็เห็นวิถีผู้คนทั่วไปก็ ขอตามวิถีหน่อย น้องลานซื้อ2ไม้ใช่ไหมโอ้ยขอบคุณมากที่ประเดิมให้คุณลุงคุณป้า วันนี้ขอให้ขายดีๆเด้อ ไปขายหมดไวๆวันนี้ 1,400 ลูก ใช่ไหม 1,400 ลูก700 ไม้ ท่านใดที่ผ่านเส้นทางจากอำเภอสำโรงทาบเส้นทางลัดผ่านบ้านหนองแคนมาณจุดล่างเรียนบ้านหนองแคนจะมีพ่อค้าขายไส้กรอกคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้ นี่แหละครับรถสีแดงๆคันนี้เลย ก็แวะอุดหนุนท่านได้ครับ โอ้น้องบิ๊กวันนี้มาโอ้โหช่วย คุณลุงคุณป้าประเดิมขอบคุณมากๆน้อง จะไปไหนน้อง
ไปอู่ครับอู่ซ่อมรถครับ
อ๋อไปอู่ซ่อมรถ มีทั้งคนสัญจรผ่านไปมาตรงนี้แล้วก็ คนในหมู่บ้านที่เป็นลูกค้า เพราะฉะนั้นทำเลพิกัดตรงนี้ คุณลุงคุณป้าบอกว่าเหมาะมาก เป็นหลักๆก็คือหน้าโรงเรียนบ้านหนองแคน อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดประจำก็คือหน้าสถานีรถไฟอำเภอสำโรงทาบ และหลังจากนั้น ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าตรงไหนมีงานบุญหรือมีกิจกรรมอะไรก็ ไปขาย แต่ละจุดๆไปแล้วแต่สถานการณ์ แล้วเด็ดประเดิมยังอ่ะ
ประเดิม
ประเดิมได้เนี่ยสัก10 ไม้ ไม้ละ10 บาทสำหรับน้าดิดขายเฉพาะไม้ตัวไส้กรอกไม่ขาย
มันมีแต่ใน
เพราะไม้นะ
มีแต่เงิน
10 บาท
โทรศัพท์มัน จ่ายไม่ได้จ่ายได้ไหมมีบาร์โค้ดเอา QR code มัน มันติดกระเป๋าไม่ถึง
นี่เลยครับไม่นานหรอก 1,400 ลูก700 ไม้ หมดแน่นอนเมื่อวาน 1,600 ไม้ยังเกือบหมด
จับบ้านนี่คือของ
เดี๋ยว
มัน
นี้เขาบ้าน วัดไหลไหลยังก่อนก็ได้คุณโดนน้ำทิม
แฟนเพจท่านใดที่ผ่านเส้นทางที่ผมบอกจากสำโรงทาบไปห้วยทับทันมาเส้นลัดทางบ้านหนองแคนหนองว่าเนี่ย จุดพิกัดที่คุณลุงคุณป้า เปิดร้าน รถเข็นขายที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองแคนก็ ผ่านมาตรงนี้ก็แวะชิม แวะอุดหนุนท่านได้นะครับคุณลุงคุณป้าก็อยู่ตรงนี้ประมาณช่วงเช้านะ
ครับช่วงเช้าไปหาเที่ยงบ่ายโมง
ใช่ไหม 10 โมงเช้าถึงประมาณเที่ยงกว่าๆไม่เกินบ่ายโมง
ครับ
พิกัดนี้หรือใครผ่านมาผ่านไปตามที่เบอร์โทรศัพท์ที่คุณลุงได้บอกไว้
หายากนะที่ว่ามีคนโปรโมทเนี่ยขายข้าว เคยถ่ายกับผมมา
สมมติว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ก็โทรสั่งจองได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คุณลุงได้บอกไว้ พอโทรสั่งจองขับรถมาถึงก็รับของได้เลย อร่อยแน่ นักเกิดเคยกินไหมนักเกิด
กินกินบ่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ขนาดมีงานบุญพ่อค้าแม่ค้า 2-3 เจ้าไปวางไกลๆกันขายไม่ได้สู้คุณลุงคุณป้าไม่ได้หมดภายใน2 ชั่วโมง 5 โมงเช้าหมด ตอนนั้นตั้งกี่โมงวันงานบุญน่ะ
มา4:30ครับ
มา4 โมง 5 โมงกว่าเกลี้ยงใช่ไหม
เกี่ยง
ลุกเดียว
ไม่เหลือ
โอ้โห นี่การันตีได้เลยความอร่อย
เล่นบังไฟน่ะเนี่ยบังไฟระเบิด
เด็กมันผสม
อ๋อ
บทเทียม
ผสมบท
เดี๋ยวเอาความกระจ่างเนี่ยคุณลุงชื่ออะไร
คือถุงเงินครับ
ถุงเงินคุณลุงถุงเงินขายไส้กรอก ประจำที่จุดหน้าโรงเรียนบ้านหนองแคนและหน้าสถานีรถไฟสำโรงทาบ เบอร์โทรศัพท์ท่านก็แจ้งไปแล้วคุณลุงแจ้งไปแล้วท่านใดที่จะผ่านมาเส้นทางนี้ ก็โทรสั่งจองล่วงหน้า พอมาถึงพิกัดที่ ร้านคุณลุงกับคุณป้าอยู่ก็รับของได้เลย ถ้ามีเขาสั่งจองเยอะๆนี่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
อ๋อสั่งก็โทรสั่งตามเบอร์ที่คุณลุงแจ้ง ก็สั่งสามารถทำได้กี่ลูก สองคนเนี่ยสมมติเขาสั่ง รับได้กี่ลูก
รับได้2,000 ลูกครับ
2,000 ลูก
ครับ
2,000 ลูก ท่านใดสนใจก็โทรสั่งได้เลย 2,000 ลูกคุณลุงคุณป้าสองท่าน สองแรงสามารถทำได้ 2,000 ลูก แต่จริงๆแล้วแกทำมากกว่านั้นแต่หมายถึง 2,000 ลูกนี่หมายถึงว่า เรา ทำสุกให้เขาเลยใช่ไหม
ฮะ
ย่างด้วยใช่ไหมหรือเอาแต่ลูก
เอา
แล้วแต่เขาสั่ง
ก็แล้วแต่คนสั่ง
แล้วแต่เขาสั่งครับ
แล้วแต่เขาสั่งเขาจะเอาแบบอย่างนี้ไปก็ได้ถ้าเอาแบบสุกให้ก็ได้
เอาของดิบไปก็ได้หรือจะเอาของสุกก็ได้
แต่ขอให้
ถ้าจะเอาของสุกถ้าเขาไม่อยากย่างเองก็
โทรสั่งล่วงหน้าเนาะ
ย่างให้ได้
ครับโทรสั่งล่วงหน้า
ย่างให้ได้ถ้าเขาจะเอาสุก
อย่างพรุ่งนี้จะเอาเนี่ยต้องโทรสั่งวันนี้ไง
เอา สุกของตั้ง
ครับ ถ้าพรุ่งนี้จะเอาวันนี้ถ้าสั่งจำนวนมากก็คือให้โทรสั่งเย็นนี้เลย
ครับ
ใช่
แต่ถ้านิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหาเนาะ
ครับครับ
50 ไม้ 70 ไม้นี่
ครับ ครับ
2 ชั่วโมงนึงก็น่าจะเตรียมให้ได้มั้ง
ก็
ได้ทำให้ได้
ครับ นั่นแหละถ้าท่านจะสั่งหลายๆไม้เป็น100 ไม้200 ไม้อย่างเงี้ยก็ให้สั่งล่วงหน้าก่อน ตอนเย็นๆแล้วก็ถึงเวลาท่านก็มารับของได้เลยจะเอาเป็นสุกหรือจะเอาเป็นแบบดิบๆไป นะเด็ด มาชิมหน่อยสักไม้นะ มาคนละไม้นะดิดกับนักเกิดเดี๋ยวผมจ่ายให้มา ชิมแล้วต้องอร่อยนะไม่อร่อยไม่ได้นะ
อร่อยอยู่แล้วล่ะ
ไหนอะไรสุกแล้ว
นี่นะคะ
แล้วคนละไม้กินให้อร่อย หรือว่าช่วยคุณลุงคุณป้า อุดหนุนแก
สามไม้เนาะ
ขอบคุณ
จะใส่ถุงด้วยเหรอหยิบเลย อ่ะไม้นี้ให้นดิตโชว์หน่อยอร่อยไหมดูพิสูจน์หน่อยชิมดิ เบาๆเบาๆเดี๋ยวคาคอ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยหรือร้อน
อร่อยทั้งร้อนทั้งอร่อย
โอ้โห โอเคอร่อยจริงนะ
อร่อยจริงครับ
ไม่ใช่หน้าพ่อค้าแล้วมาพูดอวยเขาปากหวานไม่ได้นะ
ไม่ได้นะอร่อยจริง
แล้วนักเกิดเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยต้องหนังกรอบๆเขาว่าที่เขาย่างแบบ
อย่างนั้นสิคนซื้อให้กินจะได้มีแรงซื้อให้กินวันหลัง
ได้พริกไม่เผ็ดนะเผ็ด
ฮะ
พริก
พริกไม่เผ็ด
พริกไม่เผ็ด
พริกไม่เผ็ดก็เอาหลายๆลูกดิ
เอาพริกอันนู้นสิพี่พริกอันตัวนู้นนะ อันนี้มัน
เอ๊ะลูกค้าทำไมเรื่องมากจัง ผมหยอกๆน้าทั้งสองเลยหรอก จริงๆก็คือน้าทั้งสองก็เป็นน้าที่ผมเคารพรักทั้งสองท่านนั่นแหละมาทุกเช้าต้องไปหาผมแต่เช้า อร่อย อีกทีได้แรงๆนี่ ท่านผู้ชมครับเฮียเบียวจะแล้วเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ แต่อันดับแรกหน้าคนขายเนี่ยผมจะอวยไว้ก่อน ดู นัดดิดเป็นพยานนะ
ครับผม ว่า อร่อยจริงไหม ยอด
อร่อยอร่อยอร่อยครับ แม่ถ้าใครผ่านตรงนี้ อย่าลืมมาอุดหนุน คุณลุงคุณป้าหน้าโรงเรียนบ้านหนองแคน อร่อยมากครับ เฮียเบี้ยวการันตี เดี๋ยวเอาเม็ดพริกน้ำเม็ดนะ นี่เฮียเบี้ยวจะลองของเผ็ด
เลยจบละ โอเค โอ้ยังนะวะยัง ในประมาณ น่าจะนะวินาทีหนึ่ง การันตี
หลายอย่างเดี๋ยว
เอานาเด็ดก็นะเกิดกินของเขาแล้วก็ขอบคุณเขาหน่อยดิ มันอร่อยแน่ใช่ไหม
อร่อยแน่ครับผม
โอ้อร่อยก็ การันตีให้ แฟนเพจได้ รับรู้หน่อย ว่ามันอร่อยจริง
อร่อยจริงการันตี ให้ 10 คะแนน
ให้10 คะแนน โอ้ทีนี้พวกเราก็อิ่มกันแล้วนะพวกเราก็จะ จากคุณลุงคุณป้าพ่อค้าไส้กรอก ไปตามวิถีของเราอะนะเกิดนะนาดิดนะ
ขอให้ขายดีเหมือนเทนานเถอะ
โอ้ให้ คุณป้าขายไส้กรอกดีๆนะวันนี้ 1,400 ลูก700 ไม้ ขอให้ขายหมดภายใน ไม่เกินบ่าย 3ขอบคุณ คุณป้าเด้อที่ให้โอกาสวิถีชาวบ้านมา สำรวจติดตามวิถีของคุณลุงคุณป้าวันนี้ ผมไปตั้งแต่ตี 5อย่างที่บอก <laughs> ล้อเล่นอีกแล้ว ผมเพิ่งเจอแกตอน9 โมงผมก็ตามติดวิถีชีวิตของแกจนมาตั้งร้าน จนมีคนมาประเดิม เรื่อยๆไป
ช่วงโรงเรียนเลิกน่าจะเลิกนะพักเที่ยงนะเนี่ย
ผมโก้ไปติดน้อย
จะออกมาซื้อเยอะ
ขอให้ขายดีๆเด้อวันนี้เด้อ
จ้า
ไม่เกินบ่าย 3ก็ให้ได้กลับบ้านได้พักผ่อนหน่อย เอานะดิดอ่ะวิถีชาวบ้านของพวกเราก็น่าจะได้
จะ
จากลาคุณลุงคุณป้าพ่อค้าไส้กรอก ไปตามวิถีของเราเนาะ ผมเฮียเบี้ยวแล้วก็น้าดิดน้าเกิดก็วันนี้ต้องลำลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ค่ะ